สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเป็นทริปที่เขาเรียกว่ากระแดะออกมาเที่ยวนะครับผมไม่มีที่จะไปหรอกนะ แต่ว่าเราก็อยากจะลองรถใหม่ด้วยนะ ลองกล้องใหม่ แล้วก็อยากออกไปทำอะไรที่เราต้องการนะ ก็คือเราอยากจะทำคอนเทนต์อยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปหรอก เพราะเราไม่รู้จะไปไหนนะ เพราะวันวันหนึ่งเราก็มีเวลาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วคงไม่ได้มีวันหยุดยาวเหมือนกับเพื่อนๆท่านอื่น เราคงไม่สามารถที่จะไปไหนได้ไกลหรือจะไปค้างคืนอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม การเดินทางนะครับผมก็เป็นระยะทางใกล้ๆนะ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นทริปที่หลายท่านอาจจะบอกว่า มึงจะถ่ายมาทำไมวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนอกจากการขับรถ ก็ใช่อะนะครับ มันเป็นการขับรถระยะทางค่อนข้างจะไกลสำหรับผมอะนะ อ่ะ เป็นการขับรถมอไซค์นานๆครั้งนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจอะนะ ว่าทำไมคนเราถึงชอบขี่มอเตอร์ไซค์ในการท่องเที่ยวกันมากนักนะ แต่พอเราได้มาสัมผัสจริงๆแล้วอ่ะ เออ การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันให้อะไรได้มากกว่าการนั่งรถยนต์นะ อย่างเช่นเราได้กลิ่นของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีกลิ่นดอกไม้บ้างอะไรเงี้ยนะ อาจจะมีกลิ่นอะไรที่มันแบบไม่พึงประสงค์บ้างอย่างเงี้ย อย่างเช่นอะไรที่มันเน่าการหมักหมมของเอ่อต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีให้ได้กลิ่นกันตลอดนะครับผม อาจจะช่วงเย็นๆแบบนี้ ก็จะมีกลิ่นแบบเผาขยะของตามหมู่บ้านตามบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มีอยู่บ้างนะครับผม อ่ะ การเดินทางนะครับผมของเราก็จะเป็นจากพิษณุโลกนะครับผม ไปที่เอ่อทางขึ้น ต้องเรียกว่าทางขึ้นนะนะ เพราะว่าเราไปไม่ถึงบ้านรักไทยอะนะ เราไปได้แค่ทางขึ้นเนินที่ว่าสูงที่สุดของบ้านรักไทย ก็ถือเป็นการลองรถก็แล้วกันเนาะ รถเพิ่งได้มาใหม่ ก็ลองสมรรถภาพกันสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไรกับเนินแบบนี้นะครับผม สรุปว่า adv หนึ่งหกศูนย์ ที่เราออกมาใหม่นะครับผม อ่ะ ทำได้สบายเลยนะในการขึ้นเนินอันนี้ ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่ออก เอ ดี วี แต่ก็นั่นแหละ มันจะไปผิดหวังได้อย่างไร ก็ขนาดเวฟมันก็ยังขึ้นได้อะนะ หนึ่งร้อยหกสิบ นี้คือสบายๆอยู่แล้ว เอาละครับ ทริปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นการเอาโดรนออกมาใช้งานบ้างนะ เพราะเก็บอยู่ในตู้ความชื้นมานานแล้ว ถ้าเราไม่ได้เอาออกมาใช้งานเลยนะครับผม แบตมันก็จะเสื่อมได้อะนะ แล้วเราก็จะแบบไม่คุ้มกับการใช้งาน ก็เลยมีโอกาสได้เอามาทั้งลองรถลองกล้อง Action Camera ตัวใหม่อะนะ ซึ่งที่ผมซื้อมาก็เป็น เอ่อ ดี เจ ไอ Osmo Action สี่ นะครับผม ที่ใช้อยู่ในขณะนี้ก็เป็นการเซตค่าแบบธรรมดามากๆเลยนะครับ เป็นระบบออโต้ทั้งหมดเลย สีก็เป็นแบบ normal ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น D-Log สิบ บิต เหมือนอย่างที่ยูทูบเบอร์หลายๆท่านทำกันนะครับ เนื่องจากอะไร จริงๆแล้วปกติผมถ่าย สิบ บิตนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่แบบเร่งรีบในการเดินทาง ก็เลยไม่ได้เซตค่าอะไรใดๆไว้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าของตัวโดรนเอง การตั้งค่าของกล้องเอง คือไม่ได้คำนึงถึงเลย จับรถออกมาได้ หยิบอุปกรณ์มาได้ ก็เดินทางกันเลยนะครับผม แล้วมันก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งสีนี้เป็นสีจริงๆเลยนะ ไม่ได้มีการแต่งแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วสีจะไม่ตุ่นไม่เพี้ยนเท่าไหร่นักนะ ถือว่าโอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับ มันก็เป็นทริปตามใจอะนะ และตอนนี้ถึงช่วงเวลานี้นะครับ เราก็เป็นการขี่รถกลับแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลายช่วงที่เราถ่ายมา แต่มันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะ มันเป็นการเดินทางที่แบบไม่มีจุดหมายอะไรเหมือนใครๆนะครับ ก็เอาได้แค่นี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีความสุขกันไปที่ได้ทำในสิ่งที่เราฝันใฝ่นะครับผม และสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้าใครมีความฝันอะไรนะครับผม ทำมันเถอะครับ ทำมันแต่วันนี้เราจะได้ไม่นึกเสียใจในวันข้างหน้าที่เราแบบไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ทำมันแล้วอย่างเงี้ยนะครับผม ทำมันไปถึงมันจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ทำมันใช่ไหมครับ แล้วสักวันหนึ่งถ้าคุณได้ทำมันบ่อยๆ มันจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วมันจะทำให้งานของคุณหรือสิ่งที่คุณทำมันจะดีขึ้นในโอกาสต่อๆไปนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราก็พูดกันมาจนแทบจะจบคลิปแล้วนะ ก็ประมาณเกือบเจ็ดนาที เป็นการพูดแบบต่อเนื่องที่เราไม่ได้ตัดเลยนะครับผม ถือว่าเป็นการฝึกพูดไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังผมบ่นกันนะ อย่างไรขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสต่อๆไป อาจจะได้มีคอนเทนต์ที่ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่โอกาสและเวลานะครับผม ยังไงขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณจริงๆครับ ที่มารับชมกันถึงณจุดจุดนี้นะครับผม อ่ะ บ๊ายบายครับ